สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาคือเก่าเช่นเคยนะครับ สำหรับ ผู้ที่ปลูกมันสำปะหลัง มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับได้มา ถ่ายทอดนะครับ การเก็บกู้มันสำปะหลังนะครับในการ เก็บกู้ของเฮาเฮาก็สิใช้รถไถนะครับ รถไถมาดุดนะครับมาไถปีนปางงางแปงแยงครับพี่น้อง ปีนขึ้นมาเฮาก็เก็บมากองไว้นะครับ เก็บมากองไว้ ให้ไม่เป็นจุ่มไผจุ่มมันนะครับ ในการเก็บเกี่ยวนี่นะครับ กะ ขวบหนึ่งนะครับคือหนึ่งปีเก็บเกี่ยวเทียหนึ่ง หัวมันก็สิประมาณนี้นะครับเพราะว่า อ่า ตอนหน้าฝนนะครับ น้ำได้ท่วมนะครับตรงนี้มันเป็น น้ำท่วมขึ้นมายังดีนะครับที่มันบ่เน่าเบิด มันยังเหลือให้เก็บกู้อยู่ ส่วนสายพันธุ์นั้น เดี๋ยวสิบอก ช่วงท้ายคลิปนะครับเพราะว่า สายพันธุ์นี้นะครับ หัวมันสิดกเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมาเลยนะครับ ขออุบไปก่อนนะครับว่าสายพันธุ์ใด แต่ว่า อย่า พูดถึงนะครับ อย่าพูดถึงนะครับว่าหัวใหญ่สักเพียงไหนนะครับ มันอยู่ที่การบำรุงนะครับบำรุง และก็ดูแล ถ้าเฮาดูแลดี ขยันนะครับขยัน ในการใส่ปุ๋ย เงินเจ้าพ่อบอละซื้อปุ๋ยแพงเท่าใด นะครับ แต่ว่าผลผลิตออกมา ก็ตามสภาพครับพี่น้อง กะคิดว่าบ่เท่าใดดอกรถสิบล้อคันหนึ่งกับอีแตนคันหนึ่งก็สิเต็มพอดี เอา กะเว้านัวหัวมอนกันไปเนาะพี่น้อง ก็ตามธรรมดาแล้ว เฮาเก็บกู้กะบรรยากาศกะร้อนเสียเหลือเกินนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันกะหน้าร้อนนะครับฮ้อน ฮ้อนออกฮ้อนหลังวาบวาบพุ่นแล้วครับพี่น้อง ออกฮ้อนหน้าวาบวาบพุ่นแล้วว่าแม่นสิไหม้กันไป ทีเดียวนะครับ ว่าแม่นสิไหม้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใบหน้า อันด้านชาของผู้ค้านะครับ ในขณะนั้น รถไถก็มาจอดป้องม่องอยู่นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าไถแล้วแล้วก็ไปจอดไว้อืม จอดไว้ซะก่อน เดี๋ยวสิมีงานต่อไปคือ การขนมัน ขึ้นรถ นะครับ การรถ เพื่อที่จะนำไป อ่า เข้าลานนะครับ ไปส่งที่ลานนะครับ ตอนนี้ก็ให้ภาพบรรยายไปก่อนเพราะว่าฮ้อน โอ้ยย่างมากก็เมื่อยพี่น้อง เมื่อย อากาศก็ร้อนครับ อาจสิตอนนี้ก็อากาศก็สิประมาณ สี่สิบสอง องศาได้ครับ ทำงานกลางแจ้งอย่าขาดน้ำพี่น้อง ส่วนสายพันธุ์ที่ใช้ในการปลูกนั่นก็คือ มันเกษตรศาสตร์ครับพี่น้อง พันธุ์เกษตรศาสตร์ครับพี่น้อง